โปรดอย่าสนับสนุนอาวุธสงครามให้กับรัสเซีย ไม่มีเงินยูโรสำหรับผู้ยึดครอง ขอให้ปิดท่าเรือของพวกคุณทั้งหมด อย่าส่งออกสินค้า ปฏิเสธแหล่งพลังงาน ผลักดันรัสเซียให้ออกไปจากยูเครน รัสเซียส่งทีมสังหารเข้าสู่ยูเครน เพื่อหาทางลอบสังหารประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี สำนักข่าวต่างประเทศอ้างการเปิดเผยของฝ่ายข่าวกรองยูเครน ระบุว่ารัสเซียได้ส่งทีมสังหารเข้าสู่ยูเครนแล้ว เพื่อหาทางลอบสังหารประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกีของยูเครน แหล่งข่าวกรองระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิมีร์ ปูตินแห่งรัสเซียได้เป็นผู้ออกคำสั่งให้ส่งทีมดังกล่าวเข้ามาในยูเครนด้วยตัวเอง โดยทีมดังกล่าวมีชื่อว่าแวกเนอร์กรุ๊ป ซึ่งยูเครนอ้างว่าเป็นทีมสังหารภายใต้การดูแลของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย ฝ่ายข่าวกรองของยูเครนระบุด้วยว่าทีมสังหารได้เริ่มปฏิบัติการมาหลายครั้งในการเด็ดชีพเซเลนสกี้ แต่ทว่าก็ล้มเหลวลง เพราะถูกฝ่ายกองกำลังของยูเครนสกัดเอาไว้ได้ก่อน โดยฝ่ายข่าวกรองของยูเครนอ้างว่ารัสเซียส่งทั้งกลุ่มแวกเนอร์และกองกำลังปฏิบัติการพิเศษจากเชชเนียเข้ามาเพื่อสังหารเซเลนสกี้หลายสิบครั้งเลยทีเดียว แต่ไม่สำเร็จ ตลอดเวลาที่ผ่านมา รัฐบาลรัสเซียได้ปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มแวกเนอร์กรุ๊ปแต่อย่างใด ซึ่งกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยทีม 600 คน ซึ่งจะทำหน้าที่ปฏิบัติการลับทั่วโลก ทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ของยูเครน เรียกร้องให้ผู้นำชาติยุโรปยุติการค้ากับรัสเซียทั้งหมด เพื่อกดดันให้รัสเซียยุติการรุกรานยูเครน โดยเซเลนสกี้กล่าวว่า โปรดอย่าสนับสนุนอาวุธสงครามให้กับรัสเซีย ไม่มีเงินยูโรสำหรับผู้ยึดครอง ขอให้ปิดท่าเรือของพวกคุณทั้งหมด อย่าส่งออกสินค้า ปฏิเสธแหล่งพลังงาน ผลักดันรัสเซียให้ออกไปจากยูเครน เซเลนสกี้ยังได้ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และเปิดคลิปเสียงไซเรนเตือนการโจมตี เพื่อแสดงให้เห็นว่าชาวยูเครนต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัว จากการโจมตีของรัสเซียอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งนี้การร้องขอของเซเลนสกี้มีขึ้นขณะที่หลายชาติใน EU ซึ่งรวมถึงประเทศในแถบบอลติก ได้เรียกร้องให้มีการห้ามนำเข้าน้ำมันและก๊าซของรัสเซีย เพื่อเป็นการตอบโต้ ขณะที่เยอรมนีคัดค้านการยุติการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียอย่างสิ้นเชิง โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติสมาชิกสหภาพยุโรป หรือ EU ได้เปิดการหารือกันที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเมื่อวานนี้ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศลิทัวเนียและไอร์แลนด์ เรียกร้องให้ EU ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรไปยังอุตสาหกรรมพลังงานของรัสเซีย รอยเตอร์รายงานอ้างแหล่งข่าวว่าลิทัวเนียเป็นอีกชาติที่ผลักดันให้มีการห้ามซื้อขายน้ำมันกับรัสเซีย เพื่อกดดันรัสเซียให้มากขึ้น โดยกาเบริอุส แลนสเปอร์จิส รัฐมนตรีต่างประเทศทัวเนีย ระบุว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงอุตสาหกรรมพลังงาน โดยเฉพาะน้ำมัน เพราะนั่นเป็นแหล่งรายได้หลักของรัสเซีย